ใช่ไหมก็เลียบแม่น้ำโขงมาเรื่อยจนถึง
เอา ผมอยู่อุบลพอดีเลยผมอยู่อุบลโอ
เชียงคาน จนถึงเชียงคานเชียงคานก็นาแห้วใช่ไหมนาแห้วก็เลี้ยวขวาอุตรดิตถ์ขึ้นมา
ครับ
ของเราไปทางเชียงคานไหมเนี่ย
ไปนาแห้วไปนาแห้ว
น่าน
โอ้นาแห้ว
โอ้ดูสุด
เข้าน่าน
เออใช่นาแห้ว
ยอด
เข้า ภูคาเข้าสปันเข้า
ครับ
เฉลิมพระเกียรติ เฉลิมพระเกียรติก็ไล่มาเชียงกลางเข้ามาเชียงคำเอามาภูชีฟ้าเข้าเชียงของเข้า
ครับ
แม่สาย ขึ้นภูขึ้นดอยแม่สลอง
โอ้โห
ไหลลงมาท่าตอนมาฝาง จนถึงแม่แตงเลี้ยวขวา เข้ามานี่
มีอีกลูกหนึ่งที่เขาถวายที่ลูกสาวก็จะ
แม่ฮ่องสอน มาที่แม่ฮ่องสอน
จะไปถึงไหน
ถวาย
ครับว่าพอแม่ฮ่องสอนปั๊บ
คิดว่า
มาเสลียง
ก็จะไหลลงไปตรงที
ไปไหนอีก่
แม่สอด
อ๋อ
ทะลุลงไปตาก
อ๋อเหรอ
กำแพงเพชร อุทัยธานีสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาจบอยุธยาวันที่31 มกราคม 66รวมแล้วก็ขาด3 เดือนอยู่4 วัน3 เดือน 4 วัน
ปั่นตลอด
สุดยอดเลย
ก็มีแผน วันหนึ่งเราปั่นไปไหนเราประสานที่พักไปหมด
ครับผม อ๋
วันหนึ่งต้องไปถึงตามที่เรา
อ
ออกไล่ๆกัน
กำหนด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ออกพร้อมกันน่ะแต่
เอาพร้อมกันเนาะ
ผมออก 19 ตุลา
นี่ว่า ออกพร้อมกันนี่แล้วแต่ขาใครรอบ
ครับ
นี่หลวงตาออก19
ขาใคร
ตุลาที่หาดใหญ่
นะ
ครับ
เนี่ย3 เดือนแล้ว
อ๋อ3 เดือน
19 ตุลาที่หาดใหญ่ผ่านฝน ผ่านหนาวตอนนี้ก็จะไปผ่านร้อนอีกดี
มี2 เดือนกว่า2 เดือนครบ2 เดือนก็คือวันที่ 6 มกราที่ผ่านมา
อ๋อ
ครับ
ครบ2 เดือน
มากันกี่คน
แต่ตอนนี้ช่วงปั่นตอนนี้30 คน
อู้
เขาเข้าออกแล้วแต่เขาดูแผนว่าใครสามารถมาปั่นช่วงได้ตรงไหนบางคนเขายังทำงานอยู่เขาก็ลามาได้10 วันเขาก็เข้าช่วงนั้นเขาก็กลับ
อ๋อแล้วกลับไปแล้วก็มาใหม่อะไรเงี้ยฮะอ๋อ
ก็แล้วแต่
อ๋อ
บางคนเขาก็อยู่ตลอดอย่างคน
เหมือนพวกเราเหมือนพวกเรา
อืม
ใต้อย่างเงี้ยเขามาไกล
ครับ
เขาไม่ออกอ่ะ บางคนอยู่กรุงเทพออกจากกรุงเทพ สนามกีฬามาถึงอุบลเขาก็กลับไปพักได้ก็มาพักเขากลับขึ้นมาต่อเชียงใหม่
แต่ทุกวันนี้จะประสานกันตลอดว่าที่พักจะได้ที่พักตรงไหนใช่ไหมครับ
จะตายแล้วแต่ ไม่ฮะเราทำแผนไว้เลยประสานไปก่อนละ
อ๋อ
ก่อนจะเริ่มปั่นประสานไปทั้งหมดละ
วางแผนเรียบร้อยแล้ว วางแผนเรียบร้อย
ตอนสมมติว่าตอนเช้านี่ตอนกลางคืนนี่ไปนอนรวมกันไหมครับ
จะมี ครับ
อ๋อนอนรวมกัน
ทุกวันเราจะต้องถือที่หมายอย่างเมื่อคืนนี้เราก็นอนอยู่ที่
อ๋อ
ห้องประชุมของ ที่ว่าการอำเภอ
ชีปูนอ่ะจะดี
ขุนยวม นี่ก็จะไปที่ว่าการอำเภอแม่ลาน้อย
อ๋อจะนัดกันแบบนี้
ก็คือรู้มีแผนกันอยู่แล้วเนี่ย
ประสานหมดแล้ว มีแผน
ครับ
มีแผนกันแล้ว
แล้วไอ้ข้าวน้ำล่ะครับเรา
ก็โอเคช่วยตัวเอง
ช่วยตัวเองเนาะ
ช่วยตัวเองเพราะมันบางทีออกมาพร้อมกันแต่เวลาปั่นแล้วมันเห็นไหมแจกกระจายเขาจะมีอุปกรณ์การกินกันอะไร
ครับ
มากมากน้อยไม่เท่ากัน
ใครหิว ไม่เท่ากัน
แต่ว่าต้องถึงที่หมายพร้อมกัน
อ่า
เย็นก็
ร่วมกัน
ไล่ๆกันไปก็ไปถึงใคร
แล้ว แล้วสมมุติว่าคนที่ไม่สมมุติว่าแล้วจะเช็คกันยังไงครับต้องเช็ค
ก็เราจะมีไลน์
อ๋อเช็คกันว่ามากันครบทุกคนหรือยัง
เย็นเนี่ยเราก็โอเคถ้าวันนั้นเย็นนี้เขาก็เกิดบางคนมีพักพวกอยู่ที่ไหนไปนอนก็แจ้งกันบอกวันนี้ผมจะยังไม่เข้านะเพราะมีเพื่อนอยู่ตรงนั้นก็ว่าไป
อ๋อ
ก็แจ้งกัน
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการหายเนาะถ้าไม่แจ้ง
ครับไม่หายไม่หายไม่หายเราจะมีไลน์เฉพาะกิจติดต่อตลอด
อ๋อ
ขออนุญาตถ่ายไปให้พี่ชายดูเนาะถ้าอยากมาเชียงใหม่อยู่
เอามาเลยมาเลยผม
ชวนผมเดี๋ยวผมไม่ไหวผมขี่วันละ10-20 โลเอง ผมขี่น้อย ขออนุญาตนะครับ
เขาอยู่กลุ่มจักรยานกลุ่มไหนเนาะ
กลุ่มของเทศบาลนะ
เอ้า
เทศบาลเหรอ
มาจากไหนอะคนนั้น
อ้าว
แล้วก็
คนนั้นมาจากไหน
ค่ะกินข้าวหรือยัง
กลุ่มไอ
ทำไมมาจอดแบบไม่เกรงใจคนเลยเนี่ย
อะไรนะ
มาจากดอยไหน
ฮะ
กลุ่มของคนแก่เขานะ
คะเนี่ย
เหรอ
ครับอายุ 70พี่ผม 80 แล้วครับ
อ๋อโดยข้างล่างเหรอคะ
ก็คุณ
ไม่ใช่ดอยทุลุกทุเลทุลังนะ
น้อย ที่อยู่เขาเรียกไผ่ขวางใช่ไหมออกมาทางเนี้ย
อืม
ก็
เริ่มมาเยอะแล้ว
ครับ
ปั่นไปเพิ่งมาปั่นด้วยกัน
น่ะ
อ๋อต้องกลับไป
ที่เชียงใหม่แล้วกลับไปแล้วอยู่สุพรรณบอกเอ้าตอนแรกก็ว่า
อ๋อครับ
โอ้ยได้แต่ทุลักทุเลทุลัง
จบทริปแล้วจะปั่นกลับสุพรรณด้วยกัน
ท่านเป็นนักปั่นนะครับส่วนมากก็จะเป็นแบบ
แล้วผมจะไปขอกลับหลวงตา
เกษียณแล้วนะครับ
ตอนนี้ท่านพักอยู่แล้ว
ปั่นปั๊มปั๊ม
นี่ตอนที่ท่านออกมาครับตอนที่ท่านออกมาไปรอรับพรจากท่านได้นะครับ
ครับอยู่ที่ไหน
นี่ไงหลวงตากำลังเตรียมอยู่
นี่ท่านพักอยู่ข้างเนี่ยนี่ใกล้ๆเนี่ยครับ
ฉันเพลอยู่พักเช้าครับไม่ได้
เนี่ยเต้นเนี่ย
ฉันมื้อเดียวครับ
แต่มือเดียว
ฉันแต่เช้าแล้วแต่ว่านี้
เสร็จหรือยังอ่ะจะถ่ายรูปกันสักที
พักเช้า
โอ้โหพี่ก็ถ่ายไปสิคะน้องถ่ายจนขี้เกียจถ่ายแล้ว
เอาแล้ว ไปเป็นขบวนอย่างนี้
น้องถ่ายแล้ว
ส่วนหนึ่งก็เดิ
น้องมาถึงก่อนน้องถ่ายแล้ว
ครับ
นใช่ไหม
ครับ
ได้ แล้วเรามีรถมีสัมภาระเราไปไงเราไปอยู่รอ
ผมเนี่ยกวาดนำหน้าท่าน กวาดไป2 กิโลแล้วผมก็กลับมารถกวาดไป2 กิโลแล้วผมกลับมารถ ก็มีหลายส่วนอันนี้เขาไปติดตามไทย
แต่ผมนี่เดินตลอด
อันนี้เขาเดินตลอด
แล้ว
ครับผมเดินถ่ายทอดให้พี่น้องเราได้รับชมไปเรื่อย
เดินทุกก้าว เดินทุกก้าวหลวงตาเดินทุกก้าว ผมก็จะเดินเป็นช่วงๆท่านมาธุดงค์ครับ
เขาเรียกอะไรเนี่ย ธรรมธุดงค์อ๋อ
ครับธุดงค์
20แม่
โอ้โห
ท่านธุดงค์13 ปีแล้วครับ
เอาเลยค่ะ 21เอาไปสักสองอันนะ
โอ้ครับขอบคุณมากครับ
รอบนี้ก็
ครับขอบคุณมากครับ
จะกิโลไอ้บอกแล้วเป็นไงมาทั้งหมด
3,000 กว่ากิโลแล้วครับ
3,000
ก็ ประมาณเกือบ 4,000 เนาะ
ยอดเกิดชายแดน
ประมาณ 4,000 น่ะ ประมาณ 4,000
ของพี่รอบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้รอบจากหาดใหญ่ไปถึงนครพนม
อ่า
จากหาดใหญ่โอ้มันก็อันนั้นตรงใช่ไหมเป็นที่ผมเป็นโค้ง
3,400 ประมาณนี้แหละเลาะชายแดนตะวันตกมานี่แล้วเลาะมานี่
อย่างพวกผมคือมันไปตามโค้งไม่ตามไม่เอาตามถนน ทำถนนทางหลวง
นี่นะครับนี่ ท่านเกษียณแล้วท่านก็มาปั่นจักรยานนี่ดูรถปั่นนะครับ
นอกจากจำเป็นเลย
ตอนนี้ท่านกำลังจอดรอหลวงตานะครับ
เน้นเลียบชายแดนตะวันตก
ท่านมาถ่ายภาพรอที่วิวแล้วก็มารอหลวงตาท่าน
มาขึ้น ช่วงกำแพงเพชรนิดนึงที่มันต้องไม่มีทางขึ้น
หลังจากท่านพัก
ครับไปแล้ว
เช้าช่วงเที่ยงแล้วนะครับก็คือพักชั่วคราวเนาะ
มา
ท่านก็จะไปกราบหลวงตาก่อนที่จะปั่นต่อ นะครับ นี่ก็เป็นสัมภาระ
ชวนอยู่อยากมาจัง
อันนี้หลายกิโลไหมครับทั้งหมดเนี่ย
ฮะ
ทั้งหมดนี่หลายกิโลไหมครับ
อุปกรณ์ผมก็ไม่เยอะหรอกประมาณ18 โล
18 โล
เฉพาะ ไม่รวม
เอามาเยอะไม่ได้เพราะปั่นหนักนะฮะ
เอาเฉพาะสิ่งที่จำเป็น
ครับ
ครับ
อันไหนไม่จำเป็นเราไม่เอามา
ครับ
พยายามออก บางคนขี่ไปขี่มาส่งกลับบ้าน
นี่ไงมีที่นอนเหมือนกันกับเราด้วย
<laughs> ฮะ
นี่
ครับ
ผ้านี่
ที่นอนปู
อเนกประสงค์
เข้าไปนอนในศาลาวัดแล้วก็กางเต็นท์ของเรา
แนวที่ อ่ะอันนี้มันเก็บง่ายนะครับเนาะอันนี้นะมันพูดถึงว่ามันเก็บง่าย
ง่ายครับ ครับง่าย
มันครับง่ายนี่ครับเนี่ย
ง่ายพอสิ้นทริปของเราก็ขาด
เนี่ยหลวงตาเขาใช้ตัวนี้แหละ
ทิ้งไป ใช่ก็ปูแล้วก็ไปปู
ครับ
แล้วยังไงเราสำรองไปถึงที่ค่อยปะ
เอาถ้ารั่วเราใช้แบบไหนครับถ้ามันรั่วแล้ว
มียางสำรอง
มียางสำรอง เปลี่ยนออกเลยใช่ไหม
นะ ไม่ต้องปะยางสำรองเปลี่ยนเลย
เปลี่ยน
ทำเอง
เราก็ไม่สูบเล็ก
อ๋อทำเองมีเครื่องมือด้วย
เดี๋ยวนี้มันมีสูบแบบนี้ไง
สูบเล็ก ก็อาจจะไม่เต็มเท่าไหร่จนกว่าไปเจอพรรคพวกที่มีสูบใหญ่ค่อยว่ากัน
เอาแค่พอไปได้
ต่อไปได้
พอไปได้
ครับ เบรกนี่ก็ต้องเตรียมนี่ผมหมดไป ชุดแล้วเนี่ย
อ๋อผ้าเบรกใช่ไหมครับ
เพิ่งเปลี่ยน ข้างหลัง เปลี่ยนจนหมดชุด
เพราะมันต้องใช้นะขึ้นขึ้นลงลงยังต้องใช้
โอ้โหมันต้องใช้อ่ะ
ขึ้นเขาลงเขาต้องใช้เบรกครับ
ต้องใช้ตลอด ไม่ได้บางคนหมดไป3ชุดละ
อันนี้
ถ้าเบรกไม่ดีนะ ได้ประมาณสัก ไม่เท่าไหร่แต่ของผมโอเคผ้าเบรกดีหน่อย จนกว่าจะหมดจบ
โดนฝนบ้างไหมครับ
มันจะมีฝนช่วงหนึ่ง ที่เราไปนอนที่ผาใด ที่ออกจากเชียงของอ่ะ
ครับ
ก่อนจะเข้า เชียงของก่อนจะเข้า สามเหลี่ยมทองคำอ่ะ
โอ้โน่นเลยครับ
ตัวนั้นอ่ะเราพักวัด พระธาตุภูเข้า
นี่ไปเส้นเดียวกับเราเลยนะเนี่ย
เส้นเดียว
ข้างโน้นเส้นเดียวกันเลยนะ
ครับ ครับ
พอลงโน่น
ก็เรียกไปตั้งแต่ท่าศอก
ไปอุตรดิตถ์มาอะไรพวกนี้ครับ
อุตรดิตถ์เลี้ยวขวาใช่ไหมเข้ามา ดอยเสมอดาว
จะไป
เข้ามานาน้อย
นี่จะไปสิ้นสุดที่โน่นเลยครับสามเหลี่ยมทองคำแล้วถึงจะลกลงมาครับ
ผมก็ไปนอนอยู่วัด
ไป นาน้อยนาหมื่นอะไรเห็นหลวงตาท่านพูดอยู่ครับ
อะไรนั่นแหละ
เส้นเดียวแต่นี้วน
สามเหลี่ยมทองคำก็
นะครับแล้วก็
คนละข้างไงอันนี้เขาวนขึ้นตรงนี้
สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ
สามเหลี่ยมทองคำก็ไปนอนวัดภูข้าวอ่ะ ไปวัดภูข้าว นอนตรงนั้นอ่ะ
ทางช่อง YouTube นะครับศรัทธาหลวงตาบุญชื่น
ที่สูงๆอ่ะ นอนตรงนั้น
เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับเนาะก็ท่านได้พูดประสบการณ์ที่ท่านได้ปั่นมาให้พี่น้องเราได้รับชม
ส่วนมากเราก็คือ อาศัยวัด โรงเรียน อบต.
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เทศบาล ที่ว่าการอำเภออุทยานแห่งชาติ